ท่านเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ในตอนนี้ก็มาฟังกันเรื่องทานบารมีต่อไป วันก่อนไปพูดถึงเรื่องเบญจกาเศรษฐีที่ยาวเหยียด และวันนี้แล้วก็พูดถึงอานิสงส์ของทาน การให้ทานนี่อย่าลืมนะ ว่าใจยังไม่หนักแน่นพอคนที่เรายังไม่ชอบใจอย่าเพิ่งให้ ให้แต่คนที่เรารัก หรือคนที่เราไม่เกลียด ต่อไปถ้ากำลังใจสูงขึ้นจิตสบายมีเวขาดี มีเมตตาบารมีสูงก็ให้ไม่เลือก ให้เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์คือกิเลสของเรา กำลังใจในการให้ทานเนี่ยเป็นจาคานุสติก่อนที่จะคิดให้เป็นจาคานุสติ อันนี้อนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีประจำใจแล้วมันตกนรกไม่ได้ที่สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัส ว่าสมัยพระพุทธกัสสปท่านเทศอย่างนี้ ท่านบอกว่าบุคคลใดให้ทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่ จะมีทรัพย์สมบัติมากจะเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ว่าขาดเพื่อน ขาดคนเป็นที่รัก มันก็โดดเดี่ยวแย่เหมือนกัน บุคคลผู้ใดดีแต่ชักชวนบุคคลอื่น แต่ว่าตนเองไม่ให้ทานท่านบอกว่า ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดชาติใหม่ มีพรรคพวกมากแต่ยากจน บุคคลใดให้ทานด้วยตนเองด้วย แล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ตายจากชาตินี้ไปเกิดใหม่จะเป็นคนร่ำรวยมาก แล้วก็ จะมีเพื่อนมีบริวารมีมิตรสหายมาก นี่เรียกว่ามีความสุข บุคคลใดไม่ให้ทานด้วยตนเองด้วย ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ตายจากชาตินี้ไปเกิดใหม่ จะไม่มีทรัพย์สมบัติเป็นคนยากจนเข็ญใจเป็นยาจกขอทาน แล้วขอก็ไม่ค่อยจะได้ไม่มีใครเขาอยากจะให้มีแต่คนเกลียด การให้ทานนี่ที่ก่อนจะถึงนิพพานเนี่ยเราต้องมีความสุขในทรัพย์สมบัติก่อน จะไปคิดว่าการให้ทานเป็นการกำจัด โลภะความโลภแล้วว่ามีผลน้อยๆแค่กามาวจรอันนี้ไม่ถูก ถ้าเราจะไปนิพพานนี่ถ้าก่อนจะถึงนิพพานที่เราลำบากมันไปยากจิตใจไม่สบาย ผมจะเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง ว่าในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีคนคนหนึ่ง เขามาเกิด แต่คนคนนี้นะปรากฏในชาติก่อนๆเวลาบำเพ็ญบารมี ตัดทานบารมีออกจากใจแต่ความจริงเขาก็ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครก็มีจาคานุสติกรรมฐานเป็นปกติ คือละความอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ที่ใครไม่ให้เขาได้ชอบทำเนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่อยากได้ แต่ว่าเขาไม่ให้ทาน ถือว่าทานังสกโสทานัง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานเป็นบันไดให้ไปเกิดบนสวรรค์เขามันต่ำไป เอาบุญที่เป็นปรมัตถบารมีดีกว่าคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ สองมีสมาธิตั้งมั่นเพราะระงับนิวรณ์ สามมีปัญญาแจ่มใสเพื่อการตัดกิเลส ก็เป็นการบังเอิญว่าชาตินั้นเขายังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาก็สงสัยว่าอาจจะเป็นเทวดาคนจนก็ได้ที่ประสมบัติอาจจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ ทีนี้ก็มากลับลงมาเกิดใหม่มาเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณี โสเพณีเวลานั้นเขาถือว่าเป็นตระกูลเป็นอาชีพหนึ่งเป็นสังคมสมาคมหนึ่ง แต่ว่าโสเพณีนั้นเขาต้องการเฉพาะลูกผู้หญิง เขาไม่เหยียดหยามก็มาสมัยนี้ว่าโสเพณีเลวไม่ใช่อย่างนั้น เขาถือว่าโสเพณีก็เป็นตระกูลหนึ่งที่มีศักดิ์ศรี พอออกมาเป็นลูกผู้ชายเขาไม่ต้องการเขาก็เลยไปหมกป่าไว้ทิ้งไปให้ตาย เพราะสืบตระกูลเป็นโสเพณีไม่ได้เวลานั้นโสเพณีผู้ชายยังไม่มี ถ้าบังเอิญมีโสเพณีผู้ชายอย่างสมัยนี้บางประเทศก็จะหากินคล่องเหมือนกัน ก็รวมความว่าเขาเกิดมาไม่มีความสุขถูกปล่อยแต่เขาก็ไม่ตาย เขาไม่ตายเพราะอะไรเพราะว่า มีบุญรักษาเขาจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้เขาถูกหมกอยู่อย่างนั้นไม่ตายถูกแวดล้อมบริษัทรักษาไว้ จนกระทั่งเป็นหนุ่ม วันหนึ่งเดินเข้าไปชายป่าเห็นคนเขาเอาอะไรมาฝังไว้คือลูกเขาออกเอารกมาฝัง ก็แอบดูพอเข้าไปแล้วก็ย่องเอาไปขุดเห็นรกเด็ก ก็เลยนำรกมากิน หลังจากนั้นก็เดินไปเดินมาเห็นพระท่านมีความสุข ก็เลยขอบวชพระพระอุปัชฌาย์ก็ให้บวช ในเมื่อบวชแล้วเวลาบิณฑบาตตอนเช้าพระใหม่ก็ต้องเดินข้างหลังตามระเบียบ ถ้าเดินตามอาวุโส ชาวบ้านใส่บาตรจากหน้าพอจะถึงองค์หลังข้าวหมดพอดี นี่อานิสงส์การไม่ให้ทาน ท่านก็เดือดร้อนไม่ได้กินข้าวอุปัชฌาย์ต้องแบ่งให้ วันที่สองท่านอุปัชฌาย์บอกว่าวานนี้เขาใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันนี้คุณเดินข้างหน้า ทุกคนใส่จะต้องถึงคุณ แต่ความจริงท่านอุปัชฌาย์เป็นพระอรหันต์ พอรู้เรื่องในใจดีก็รู้กฎของกรรมดี ท่านต้องการให้พิสูจน์ผล ว่าคนไม่ให้ทานมันมีผลเป็นยังไง วันที่สองชาวบ้านบอกว่าวานนี้ใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันนี้รวมกันใส่จากหลังมาหาหน้า พอจะถึงองค์หน้าเข้าหมดพอดี แต่ความจริงเขาตั้งใจจะถึงแต่กฎของกรรมมันบันดาลให้ตักเผลอเข้าหมด วันที่สามอุปัชฌาย์บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันคุณยืนกลาง เขาจะใส่มาทางไหนมันพบทางนั้น เป็นอนุว่าท่านยืนกลางวันที่สามชาวบ้านบอกว่าวันต้นใส่หน้าไม่ถึงหลัง วันที่สองใส่หลังไม่ถึงหน้าวันนี้เราแบ่งเป็นสองพวก ใส่จากข้างหน้ามาหนึ่งพวกใส่จากข้างหลังไปหนึ่งพวก เขาก็ทำตามนั้นปรากฏว่าทั้งสองพวกพอจะถึงองค์กลางข้าวหมดพอดี วันที่สี่ผู้ประชาบอกว่ายืนร้องฉันมันใส่แบบไหนถึงทั้งนั้น ในวันต่อมาเขาใส่บาตรตามระเบียบใส่บาตรที่หนึ่งเขาไม่เห็นบาตรที่สองไปใส่บาตรที่สาม ในวันต่อมาอุปัชฌาย์บอกว่าคุณยืนรองฉันถ้ามือจับบาตรไว้ เขาจึงเห็นบาตรของท่าน นี่การไม่ให้ทานถ้าบารมีไม่เต็มจริงๆถ้าไปโดนเขาแบบนี้ เราจะถูกความหิวทรมานขนาดไหน ถ้านั่นบังเอิญเป็นบารมีของท่านเต็มจะได้เป็นพระอรหันต์ ยังต้องถูกทรมานจิตใจแบบนั้นเมื่อท่านเห็นโทษเห็นทุกข์ในการเกิด อุปัชฌาย์แนะนำไม่ยาไม่นานนักท่านก็เป็นอรหันต์ เมื่อเป็นอรหันต์แล้วชาวบ้านก็เห็นบาตรว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว นี่การให้ทานมีความสำคัญอย่างนี้นะ จงอย่าคิดว่าเราต้องการพระนิพพานเราไม่ให้ทานจะเอาแต่เพราะศีลภาวนาอันนี้ไม่ได้ การให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะต้องให้ ถ้าบุญบารมีของเรายังไม่เต็มเพียงใดเราก็จะต้องใช้ต้องกิน แต่ถ้าบุญบารมีเต็มเราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ อย่างตัวอย่างท่านสีวลี ท่านพระสีวลีนี้ชาติหนึ่งเป็นชาวป่า ถ้าวันนั้นเวทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามพุทธกัสสป ชาวบ้านยังตั้งใจถวายทานกันอย่างหนัก มีทุกอย่างจะมีทุกอย่างแต่ไม่ขาดน้ำผึ้งสด หาเท่าไรก็ไม่ได้ต้องตั้งคนไว้ที่ประตูเมือง4ประตู ให้เงินไว้ 1,000 กหาปณะเท่ากับ 4,000 บาทสมัยนั้น บอกว่าถ้าใครนำผึ้งสดมานำรวงผึ้งสดมาให้ซื้อจาก1 กหาปณะ ไปถึง 1,000 กหาปณะ พอดีท่านสีวลีเป็นชาวป่า ท่านจะมาหาเพื่อนในเมืองไม่มีอะไรติดมือมาก็เอาผึ้งมารวงหนึ่ง พอผู้นั้นเห็นเข้าก็ขอซื้อตั้งแต่1 ถึง 1,000 กหาปณะ ท่านก็ไม่ยอมขาย ท่านบอกว่าฉันจะไปให้เพื่อนท่านก็สงสัย ว่าผึ้งรวงนี้จริงๆราคามันไม่ถึงกหาปณะไม่ถึง1 กหาปณะ แต่เจ้าคนนี้ให้มากๆมาคุณจะสติไม่ดี หรืออาจจะมีเหตุใดเหตุหนึ่งเกิดขึ้นมีความจำเป็นจึงถามว่า ทำไมผู้ท่านสติไม่ดีหรือไอ้ผึ้งรวงหนึ่งราคามันตั้ง1,000 กหาปณะใครเขาซื้อเขาขายกัน ราคามันไม่ถึง1 กหาปณะ เขาก็บอกว่าพวกเราจะทำบุญ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดไม่ขาดอยู่น้ำผึ้งสดอย่างเดียวเราต้องการมีทุกอย่าง นี่ก็เลยบอกว่าถ้าซื้อถ้าไม่ขายจะไปให้เพื่อน แต่ว่าท่านจะให้ฉันร่วมบุญด้วยฉันจะให้ คนนั้นก็ต้องวิ่งมาหาหัวหน้าหัวหน้าบอกดีดีมาก ให้เขาร่วมบุญด้วย ท่านพระสีวลีก็ให้เป็นการปิดรายการครบถ้วนพอดีว่าเขาขาดอย่างนั้นท่านปิดพอดีว่าปิดให้เต็ม หลังจากชาตินั้นมาแล้วท่านมาพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเกิดในชาตินี้ เมื่อเกิดในชาติหลังนี้ก็บอกท่านพระสีวลีเนี่ย ไม่เคยมีโรคเลย โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยมีและเป็นพระที่มีลาภจริงๆจะไปไหนก็ตามคนก็ดีเทวดาก็ดีปรารภพระสีวลีถ้าพระสีวลีไปด้วยไม่มีคำว่าอดจะมีคำอุดมสมบูรณ์ แม้แต่เดินเข้าไปในป่าที่ไม่มีบ้าน ในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะไปเยี่ยมพระเรวัตในป่าไม้สแก ตอนจะไปเจอถึงทางสองแพร่ง พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ทางไปหาพระเรวัตไปถึงไปทางไหนแต่ความจริงท่านทราบ อานนท์บอกว่าถ้าไปทางอ้อมทางนี้เดินทาง60 โยชน์ มีบ้านบิณฑบาตตลอด ทางนี้เป็นทางตรงเดินไป30 โยชน์ไม่มีบ้านใส่บาตร สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้ทรงตรัสถามว่าสีวลีมาหรือเปล่าแต่ความจริงท่านรู้ว่ามา แต่ต้องการจะประกาศความดี พระอานนท์ก็กราบทูลว่ามาพระพุทธเจ้าค่ะ บอกถ้าสีวลีมาตถาคตจะไปทางตรง พอพระพุทธเจ้าตัดสินใจว่าจะไปทางตรงบรรดารุกขเทวดาและอากาศเทวดาทั้งหลาย ต่างคนต่างปรารภว่าเวลานี้ท่านหลวงพ่อสีวลีของเรามาในความจริงพระโมคคัลลาภสารีบุตรก็ไป พระพุทธเจ้าทรงเสด็จด้วย แต่เทวดาไม่ได้ปรารภถึงเลยปรารภเฉพาะท่านสีวลี นิรมิตเรือนแก้วคือติกุฏิเป็นที่พักวัดเป็นที่พักสำหรับพระ500 รูป เมื่อพระพุทธเจ้าไปถึง เขาก็แสดงตนเป็นคนธรรมดาแต่พระเจ้าพระอานนท์นั้นรู้ นิมนต์ให้พักวัดท่านก็พักตอนเช้าก็นำอาหารการบริโภคเนรมิตเจ็ดจิตใจเทวดาไม่ต้องหุง ถวายพระอิ่มหนำสำราญ แต่การที่เขามาถวายเนี่ยเขาปรารภพระสีวลีว่าเราจะนำอาหารไปถวายหลวงพ่อสีวลีของเรา เป็นอย่างนี้จนทั้งถึงสำนักของพระเรวัต นี่บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร และญาติโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟัง ก็เป็นอันว่าทานเนี่ยมีปัจจัยใหญ่ ท่านพระสีวลีให้ทานน้อยรวงผึ้งรังเดียว ปิดรายการแต่ชาติหลังถ้ามีความอุดมสมบูรณ์ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์และจะปฏิบัติธรรมมันก็ดีทำอะไรมันก็ดีทุกอย่างมีการคล่องตัว รวมความมีความปรารถนาสมหวัง ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ หรือว่าคนผู้ให้มีโอกาสได้ให้ชื่นใจว่าเราได้ให้ทาน คนที่รับทานเขาก็รักบุคคลผู้ให้ ในเมื่อเราให้เขาถ้ามีคนรักไอ้คนรักเราจะมากๆมันก็มีไม่ใช่เลวคนเลวมันน้อยกว่าคนดี ให้ทานทุกคนจะรู้คืนคุณคนไม่มีแต่เราจะไปคิด อย่างเดียวคิดหนึ่งให้ทานเพื่อเป็นการสงเคราะห์ เรามีน้อยเราให้น้อยเรามีมากให้มากให้พอควรอย่าให้เกินพอดีอย่าให้เบียดเบียนตนเอง อย่าถึงกับตัวมีความทุกข์ ผลแห่งการให้ทานจริงๆมันก็มีประโยชน์ใหญ่ไปที่ไหนมีแต่คนรู้จักแต่ความจริงเราไม่รู้จักจำเขาไม่ได้ แต่อันตรายถ้ามันจะเกิดจากกฎของกรรมก็อย่าไปโทษว่าทานไม่ช่วยนะ คิดไว้เสมอว่ากรรมที่เราทำไว้ในชาติก่อนมันตามมาเล่นงานเรา ยังไงก็ช่างมันชาตินี้ทำหนีมันไปให้ได้อันดับแรกเอาทานบารมีเข้าชนกับมันก่อน เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีพอมีความสุข คนที่เขาดีมีความกตัญญูรู้คุณเขาก็ให้การประคบประหงมเราให้ความสนิทสนมกับเรา เป็นที่รักของเราเราก็ชื่นใจมีความสุข แล้วเราเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่เพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านและญาติโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี